สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุฟูสุคนครับผม ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าปั๊มเซล
คือเดี๋ยวว่านั่งอยู่นี่
รถ
ขายของบ่
รถ รถตาย
เจ้าบ่ทันรถแน่เลยเจ้าซ่า
อยู่ซื่อๆกะมอดลงพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดวาสนา ทีมงานโตเกียวมิวสิคไทเฮาเผาแบ่งข่อยอยู่น้ำไผเหรอ
อยู่น้ำบ่ได้ท่านอาจารย์
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาซอยกันเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่นั่น เปิดไฟแมบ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 อยู่นั่น
มันเกิดอุบิเหตุ
เกิดอุบิเหตุสันเดเดี๋ยวนี้
<coughs> พี่น้อง
กระตุกกะแล้วสุกกะแล้วอันนั้นอันนี้กะแล้ว แล้วบ่คืนมาเลย เบิ่งแน่นี่
นั่ง
นั่งสมอเสแมะอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
เพิ่นมาเฮ็ดงานนี่เดี๋ยวบอกแม่บ่แม่นไฟเด้นั่น
เอ้า
เพิ่น
ว่าแต่สร้างรถสันเดเดี๋ยวนี้ เรามาเฮ็ดงานจนว่าเขามาเฮ็ดงานเราตี 4:50 ยู่ทอนแล้วพี่เอ้ย อ้าวแม่ไทเฮา รถเสียซะวะข่อยบ่คันได้ล้างฮอดหน้า จนว่าปั๊มปอจนว่าปั๊มเขาเปิดไฟแล้ว เอาแม่เฮาซอยกันแม่ ปั๊มเพิ่นสิเปิดแล้วใส่เกียร์ว่างเด้อพี่
ไป
ไป ยู่ซอยกันบัดนี้โอ้ย
ว่าแม่นไส้แท้นั่น
ไล่สดไปนำอยู่ไปนำพี่น้องเอ้ย เอื้อบ ไปลาไป เอาอีกไอ้ใส่เกียร์ว่างก่อน ใส่เกียร์ว่างก่อน3 2 1เออไปซอยกันสูเล็กน้อยซอยพี่นี่ล่ะ โอเค จอดนี่ละน้ำมันบ่ได้เบิดครับ เครื่องมีปัญหา อยู่แถวใดล่ะ อยู่ปั๊มเซลนี่พี่น้องปั๊มเซลจักว่าทางใดบุนี่หูจักแต่ปั๊มเซล
ปั๊มซิล
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พอ
รถดับบอก
ท่านผอเป็นอย่างไร
กำลังมา สีนอนกันน่ะแล้วว่าจังไหนมาดับใส่ไฟแดงแบบนี้กัน มากันใส่มา แต่ละคน
นี่ละศิลปินไทยเฮาพี่น้องเอ้ย
สิสมบูรณ์แบบแน่มันก็ยากมันก็ต้องมีอย่างแน่น่ะเนาะ เรื่องเบากอง
เริ่มต้นครับ
เว้าพื้นเฮาสิฮอดขอนแก่นยามใดล่ะฮะเนี่ย
ประมาณ3 ทุ่มครับ
ระวังล่อซาง
ระวังรอสร้างกัน คุยน้ำพี่น้องไปน้ำพ่อน้ำพี่น้องไปแน่แง่พี่น้องไปน้ำ
เออ
นี่คน
เดาเมื่อยแล้วยังมาเข็นรถอีกแม่นความเจ้าว่านั่นละ ที่แรกข่อยเมาอยู่ข่อยก็เลยสวางซ้ำ ย้อนได้ยู่รถนี่
ตอนแรกก็ว่ารถมันคือหนักแท้บาดแต่มีแต่ไทยเฮามาอยู่มันนะรถ
อีก7 นาทีก็ตี 5แล้ว พี่น้อง
เป็นอย่างนั้นคุณครู่ขึ้นไปนอน นิ่ง
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังได รถเสียสันเดเดยวนี่มันเป็นน้ำมัน จากว่าเป็นน้ำหยังน้ำมันมันบ่สูบหรือไรบุนี่ เปิดเครื่องเบิ่งแล้วก็แล้วลองสตาร์ทเบิ่งแล้วก็แล้ว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยทีมงานมิวสิกโตเกียวมิวสิคไทยเฮา จนว่าเพิ่นมาเปิดปั๊มที่แรกไฟดับอยู่ ไปจังไดคุณครู
สวัสดีครับคุณพ่อมาหา
อย่าเอามานำ
ตอนนี้เป็นน้ำไฟเสียแล้วสวัสดีบรรยากาศเนี่ย
ของแท้
นั่งอยู่ข้างถนนไหม ไหม
ผู้ใดตัดให้นั่น
อยู่ร้านไม่ยังสีเลย
ทุกอย่างคือประสบการณ์น้องชอปเปอร์
ไล่เพจโตเกียวเตะ
ว้าวน้ำแฟนครับเบิ่งก่อนนะเพื่อนมาให้กำลังใจนี่
สุดๆครับผมวันนี้เขา เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับผม
รับน้องแดนเซอร์เลย
นอกจากตอนนี้ขาผมมีแห้งแล้วมาอยู่รถต่อนะครับผม
ชอปเปอร์ว่าปั้นใดแต่ว่าอันพี่วิทย์เท่านี่พี่วิทย์ รับน้องคักบ่ น้องเสียตม น้องเสียตม
เราจะกลับไปที่พัก
อย่าบอกแม่อย่าบอกแม่
รถดับครับผม
มันเบิดบ่
มันบ่รู้ว่าปั๊มมันเป็นอีหยัง อยู่ซื่อมันก็มอดลงกลางไฟแดงว่าหั่นเพราะแต่อันนี้มาล่องไอ้ล่องปั๊มมันเบิ่งตอนปั๊มน่ะมันติดอยู่ครับแต่บัดพอแต่เฮาเซาปั๊มมันก็บ่ติด มองปั๊มมันเอาน้ำมันเข้ามาในเครื่องนะ
หน้ารถมันบ่
ครับ
ปั๊มมาติดอยู่
คันเวลาเฮาปั๊มนี่มันติดแต่ว่าพอแต่เฮาเซามันบ่ติดเลย มันวูบ
มันบ่เบิดมันบ่
แต่มันบ่เบิดครับ
เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ได้เกี่ยว
โอ้ยได้เกี่ยวมันก็ตั้งแต่สมัยใดดอกเว้ย
ว่างรถเป็นไรอ่ะ
ไปซ่อมนะครับบาทนี่เอารถสไลด์บ่ยังไง
เดี๋ยวก่อน
จักสิซ่อมทางใดล่ะครับอันบ่รู้ว่าทางใดเพิ่นเปิดอู่เนี่ย ยามนี้
เดี๋ยวสร้างกำลังมาอยู่ครับประมาณ
สร้างกำลังมาบ่
ซ่อมได้
มีห้องน้ำอยู่บ่เขาในปั๊ม
ไม่มี
อยู่ไสล่ะ
ไปสัตว์ไปอาบน้ำไปหาล้าง
ย่างอ้อมไปทางหลังพุ่นบ่
วางอยู่ติดตัวตึกขาวๆเลยเด้อ
ติดตึกขาวๆเอานี่ไล่สดถ่ายได้ไปเหี่ยวกัน ผู้บ่าวกล้อง
เดี๋ยวผมไล่ท่า
เออ
ผมสิ
ถือตาไว้ครับเนี่ยเว้าแบบมหาป้อนเด้อ
เว้าแบบ ได้ มาน้องเสียต้ม
สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้พ่อกะ
อันนี้
ค่ะ
น้องตอนนี้เจ้าแสดง
เป็นจังได้บอกพี่น้องเพื่อนมาก่อนดู
พร้อมเลยหน้าค่ะ
อืม
พร้อมเล่นน้ำทะเลแล้วยัง
ใจห่วงยา
อืม
เศร้า
ก็ตอนนี้
เพราะว่าใส่ห่วงยางขาเราเด้
ถารถถาสร้างมาเบิ่งรถค่ะเพราะพี่น้องตอนนี้ กินหมกกันเนาะใหม่แล้วก็แล้วเฮ็ดหยังแล้วก็แล้วก็ยังบ่ได้ติดอยู่
อืม
มีแต่ผู้ที่หนังที่นอนดีแล้วตอนนี้
แม่นครับลำบากไปน้ำกันครับ
แอนค่ะพี่น้อง
อยู่น้ำกันก็ต้องซอยกันนะครับผม
บ่มีหยังที่โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบดอกเว้ย
เสียงไปใส่นี่เสียงไปใส่เสียงไปใส่เบิด
เสียงเบิดแล้ว
อืม
บอกเลยว่า ชีวิตศิลปินบ่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบตลอดไปเสมอไปนะคะ
โอ้
หาเที่ยวกับยางขี้ตมขี้โคลนแน่นั่นล่ะ
เออ อืม เพิ่นลงเวทีมาสู้ๆเด้อเพิ่งลงมากับบ่ทันได้ฮอด
แม่นค่ะบ่ทันได้ขี่ไปฮอดปั๊มอยู่
อืม
ว่าสิไปหาล้างหน้าล้างตาอยู่ปั๊ม
อืม
บ่ทันได้ฮอดปั๊ม
โอ้ย สวัสดีคนดู2,200คนนะครับผม ว่าจังไหนเนาะคุณครูสิ้นจัง อืม
พี่น้องตอนนี้ก็รอรถอยู่นะครับเป็นติดตั้งแล้วตอนนี้ อยู่น้ำกันเนี่ยแหละพี่น้องเป็นผู้เป็นก้อนมาแจกแจกกันไปนะครับเป็นช่วงเวลาช่วงแจกคนมา ผู้ใดสีทนความลำบากน้ำกันแน่ๆผู้ใดสีหนีจากผู้ก้อน
อืมแม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ติดต่อนครที่แอร์แล้วบ่อื่นก็สิ
<laughs> สู้ๆจ้าทุกคน
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจโตเกียวมิวสิคเด้อพี่น้องเด้อเด็กอาชีพศิลปินเนาะ
อืม อืม
ชีวิตศิลปิน
หาเช้า หาเช้ากินค่ำ
หาได้ก็เพราะว่าสิได้ใส่
อืม เ
ค่ะ
ออหมาอะไรเพิ่นล่ะฟังคุณ เออ หาอะไรคนตัวเสียบทอแดน
พูดไงกินใส่กินแค่ก่อนพี่น้อง
อืม
รถมาแล้ว
สร้างอาม
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับขอนแก่นกี่โมงทุกคน
เดินทางปลอดภัยจ้าบ่
มันสิเดินจังไดล่ะฮะนี่
เออมันปอันตอนนี้รถก็ยัง มาบมาบอยู่นะครับผมตอนนี้
ตอนนี้ก็มีแผนสองแผนนะครับ
อืม
ว่าจังไดคุณครู
อืม
แผนแรกคือเข้านางล่อ
แผนสอง
อืม
อยู่ซอยกันไปลุ่งเทียบแล้วนางนครเทียบต่อ
อยู่กันไปฮอดกรุงเทพฯเพิ่นบ่
ป๊
แมนครับ
เอ
สลับกัน
าด
อ
สิบ่จอย
อยู่ที่ละสองคน
อันบัตรราคาอยู่ตารางบ่ปั้นได้แต่ว่าขันอยู่ทั้งทางด่วนนี่ไหม
อืม ขอให้ปลอดภัยทุกคนขอบคุณครับ
อ๋อมาหาดูรถไหนก็ดูด้วย
<coughs> ส่งกำลังใจให้ลูกๆตัวเดียว น้องก้องน่ารักลูกขอบคุณครับ
มันคือสิเป็นมันก็เป็นเอาซื่อๆบ่มีสัญญาณเตือนเลยเด้นี่
อืม แมน มันก็วูบลงซื่อๆฮอดไฟแดงดังตับโลด มับ
นี่ล่ะ ต้องซ้ายต้อง
อืม <coughs> ฮอดใส่แล้วบ่ทันได้ฮอดใส่เลยครับตอนนี้ ถ้าจะออก ถ้าจะออกจากร้านมาแล้วงานก็ออกจากร้านมาประมาณ5-6 โลนี่แหละครับพี่น้อง รถก็ได้เสียลง แบบกระทันหันนะครับผมตายค่าไฟแดงนะครับผม เคยเล่นในยูออกมาทั้ง ข้างเวทีโอ้ข้างถนนนะครับ เบิ่งคนหลายแท้มีเบิดสุคนครับผมพจกก็มา ตอนนี้ก็ทา รถ มาซ่อมนะครับผมสร้างมาซ่อมกำลังมาว่าสั่นโทรเอิ้นแล้ว <coughs> รถ น่าจะเป็น กับเครื่องครับผมเพราะว่าน้ำมันก็เต็มถังอยู่น่ะนะ
ที่แรกก็เมาอยู่
อืม
แต่ว่าสวงแล้วล่ะ
อืมเป็นอย่างคือสวง
นี่สุกรถนี่แหละ
<laughs> เฮ้ยมาหาป้อน
สุกตั้งแต่ไฟแดงจนมาฮอดผีเป็นระยะทาง10 กิโลกว่า
บ่ถึง200 เมตร
แม่นบ่แม่นบ่
คุณครูสิ้นจังในอยู่ซอยหมู่อยู่บ่
ไม่แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันอยู่บ่รุดอ่ะ
นี่
สิอยู่ได้อยู่บ่คะเห็นเฮียนนั่น
โอ้ย
เสียต้มเนี่ยเสียต้ม
เขียนก็สามารถ
อยู่รถอยู่บ่
เก็บคอนเทนต์
เยอะ
โอ้ยเนาะ
ใส่เฮา
ก็เลยได้มาไล่สู่พี่สู่น้องเบิ่ง
ก็เลยมานางเศร้าเหงาอยู่ข้างเทียง
อ้าว
แล้วเมาอีหลีล่ะคอยว่า
เป็นน้ำข่อยเสีย
สิมาเมาแต่ไส
ก็ถึงเรื่องใส่ผมพี่น้อง
อืม
เมามาแต่เหล่า
ไม่ได้ใส่เสื้อขาด
เป็นน้ำไม่ใช่เสียขา
อืม
มาสิ
หรือแม่นย้อนข่อยรอปวดว่ารถ
อ้าว
รอข่อยบ่ไหวข่อยก็เลย
สวัสดีคนดู 3,000 คนนะครับฟาด
นครชัยแอมนะครับตู้ข่อยไปส่งขอนแก่นได้เป็นอย่างไร
อืม
นี่ไง
ชีวิตหมอลำ
มาหาปอนก็เลยสั่ง
ก็เลยสว่าง
น้องเจนนี่ น้องเจนนี่เพิ่นมารถส่วนโตวนะครับผมเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับเพิ่นก็สิเข้ากรุงเทพก่อนเพิ่นจังสิไปขอนแก่นมื้ออื่นครับ น้องเจนนี่ ซีโฟ เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณครับขอให้รถติดซะก่อนครับตอนนี้
รถไซเรนจะมาไกลเด้อ
เรื่องทางปลอดภัยยังไงว่ากันไหม
ตู้ข่อยบ่คันนี้บ่ได้เป็นหยัง ตู้ข่อยรถเสียซื่อ
สุโซ บอสบิ๊กอะไรอ่ะ
บอดบิดคนละขั้นตีแมนครับบอดบิดคนละขั้นเพิ่นล่วงหน้าไปแล้วครับ
เพิ่นส่งอันรถอันนี้มาให้เลย
เพิ่นกำลังสั่งอัน
เพิ่นสิเอารถมาสไลด์คันนี้ขึ้นเท่ากับขึ้นเรื่องรถตู้รถสไลด์ก็สิแก่
บ่มันบ่มีแอร์ได้ขั้นนี้มันสิขึ้นบ่ได้เด้
อ้าว
ฮอดเฮือนสิบ่เป็นสมว่ะ
จักแล้ว
ก็เปิดประตูรถไว้
ก็เปิดประตูไม่รถสไลด์ก็มาแก่
รับลมเย็น
ฮอดเฮือนก็เลยสิเป็นสม น้องซี่แกมคอปเตอร์ลีโอบ่ได้มาครับผม
เป็นสมจะได้สมใบกินกับเขานี่บ่
บ่เป็นสมปลาแดกเลยครับได้จ้ำเลยฮอดมื้ออื่นได้จ้ำเลยล่ะ
นี่คือจังปลาแดกซิลิพอนอยู่บ่
โว้ย ดีแต่ว่า โอ้ยกับปลาแดกซิริพรล่ะเนาะ
ยังไงพี่เจนี่
เพราะว่าเพิ่นเป็นอัน
สปอนเซอร์
โอ้เดี๋ยวพี่จินนี่เพิ่นมาแล้ว
มาแล้วพี่เจนนี่
เจนี่ซีโฟ
นี่อ้าวสุดเอียงเนาะบาดนี้เนาะว่ามันใส่ผ้าคลุ้มมาบาดนี้
มันบ่มีสายจำเจ้ล่องกระตุกเบิ่งแล้วก็บ่ติด มันบ่ได้เป็นน้ำแบต
เป็นยังไง
มันเป็นน้ำเหนียวปั๊มน้ำมัน
เอา
ล่องปั๊มเบิ่งแล้วมันติดอยู่แต่พอแต่เฮาเซาปั๊มมันก็บ่ติด
เอาเหรอ
เราไปเอาอัน
โอ้ยไปยุพัทยา
ม่านเราไปเอาม่านมาคุ้มนี่นี่
เจ้าลักผาม่านโรงแรมมาเห็นหยังนี่
อืม
เจ้าเนี่ย
สูกูกับเป้าใส่สมใส่สินออกมาว่ารถเสียเนาะ
อืม
จะรถไม่จับ
โอ้อันเป็นห่วงน้องเป็นห่วงนุ่ง
เออ
โอ้ย
ไปที่นี่พวกเขาไป
สิไปจังไรให้ไปที่หลังคาจะไปนำ
พักกันไปแล้ว
น้องซี่แกมบ่ได้มาครับพี่น้อง
เบิ่งสากมาก่อน
นิดเดียวเอง
ถ้าเบิ่งสากมา
เพราะว่าบอกเขาเลยได้ว่าแต่ว่าได้ได้บอกเลย บอลถ้าเดี๋ยวดูเวลา
สวัสดีคนดู 3,000 ท่านด้วยนะครับผม
แม่
ตอนนี้
บ่เที่ยง
รถเฮาเสียนะครับผม ก็เลยนั่ง อซอแอแซะ อยู่หน้าปั๊มนะครับผมพอดี พระเจ้ามาเฮ็ดงานพอดี ก็เลยได้มีไฟอยู่นะครับผมบ้านอยู่มืดมืด บ่มีไฟมีแต่ไฟในข้างทางครับ ตอนนี้เขาเจ้าก็มาเฮ็ดงานแล้วเพิ่งมาเฮ็ดงานตี 5ตอนนี้เป็นเวลาตี 5กับ4 นาทีนะครับผม ส่งไล่จาก ฝรั่งตอนนี้ 5 ทุ่มอ๋อครับผม
ไปลงจังใด
ความห่วงใย <coughs> บ้านโตเกียวครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมทุกการ
เล่าบ่ได้เฮ็ดรถมันมีปัญหา
ทุกกำลังใจนะครับผม
โอ้ยไอ้ปอนเนี่ยเหรอ
ไปนครชัยแอร์เลยว่าท่าน
บ่ได้โลกสวย
จักสิไปได้ใดพี่น้อง
บ่ได้โลกสวยแต่ว่า
จินนี่มาแล้วน่ารักมาก
บ่ในสิ่งนี้นี่มันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิด
แมน
ใจอยู่ว่าเป็นอุบัติเหตุ
นี่ มันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุ
อุบิเหตุ
อุบัติเหตุนั่นแหละ
เดี๋ยวคิดถึงมาล้างนะระวังนี่
บ่ล้างหัวปอดมันดอกนาก็ได้ เอามาล้างยามนี่ฝุ่นก็เต็มหน้าข่อยบัดนี้
จบไล่ข่อย
หัวท่านได้นอนอยู่
ยังว่าในนอนว่าซั่นเป็นกำลังใจให้พวกเจ้า
มาเป็นกำลังใจพวกฉัน
ขอบคุณหลายๆครับผม
<laughs>
สงสัยต้องไป
หัว
กู้ธนาคารเอา
อยู่สมุทร
ป้ายแดง
รับเลยบ่
ดับยุบ
เจ้าบอกว่า
บอดว่า
แต่ว่าก็ได้คิดเนาะ
สิไปกู้ธนาคาร
บ่ต้องกู้ธนาคารมากู้น้ำมหาปอนเนี่ย
นี่
ภาษารถตู้คันเดียว
<laughs>
คอยออกให้ซื้อๆก็ได้
มาคือสิโพดเถอะวะ
ดาวฟรี
ขอรถตู้ถวายศาลพระภูมิไหม
โอ้
ดาวฟรีสิ
เอามาอย่าง
จากแล้วมันเป็นตำมวนดีเว้ย
<coughs> ป้ายแดงต้องเข้านั่นล่ะครับบอสครับ <coughs> มหาปอนมีหยังเบาเสริมเติมอยู่บ่เพราะว่าสิออกป้ายแดงนี่ดีใจอยู่บ่
มินิ
โอ้ยก็ดีใจฮึบๆขึ้นแล้วมาหาปอน
มินิ มินิบาร์ต้องเข้าแล้วแหละ
ถ้ามันออกป้ายแดงเนี่ยข่อยสิเป็นคนเจอไม่พร้อม แต่ว่าสตาร์ทขึ้นนี่เป็นจังซี่ตั้งแต่มือแรกที่ข่อยเจิมเลย
แต่ว่าน่าสิได้เอารถบัสเพราะว่าแดนเซอร์
มินิบาร์
สิมาอีก100 คน
มินิบาร์ต้องเข้าแล้ว
แต่ว่าคันแม่นว่าได้มินิบัสนี่มันก็สิดีอย่างหนึ่งเด้
ถ้าจะไง
เฮาก็สิได้ขนกันไปหลายขึ้นแม่นบ่ล่ะ
ใจเย็นใจเย็นมาต่อเอามาไหม
ที
โอ้ก็เตือนมาเราไปลุงลุง
่ดีเว้ย
อยากออกมาพี่
เหยียบก็เอาได้ไป
บรรยากาศนะครับผม เขามีศาสตร์อยู่บ่นี่
บ่มี บ่มีก็นั่งอยู่นี่ละ
เขามีศาสตร์อยู่บ่
ไม่เป็นไรหรอก
พี่เจนนี่ มีศาสตร์ไหมในรถ
สารเมื่อนั้นเอามาให้เราเด้อ ที่ว่าสารที่เราไปแต่งหนังแต่งตัวเนี่ยที่ใส่บรู
อยู่ออฟฟิศบุตร
เอออยู่ออฟฟิศ
โอ้ย ปูศาสตร์เล่านี่ก็
เชิญมาให้บาทให้เงินเพิ่นออกมาเห็นงานพี่น้องเอ้ย
เนาะเออ สู้ๆทุกคนเด้อจ้าขอบคุณครับผม มาหาปอนคือเป็นตา
เป็นตาหยัง
บ่ไม่หยัง <laughs> หมอปอนคือห้างแถวนั้น
มันสิเอาใส่มาฮะ
ตาหักตาหักตาหัก ตาหักแท้ว่าซั่น
เรื่องคนตาย ตัวคนตาย
สงสารมหาปอนว่าซั่นสงสารผู้เดียวคนเบิดรถ
เอา
สงสารผู้เดียว
ข่อยเป็นบุคคลที่น่าสงสารเด้
เออ
เพราะว่าซุกรถนี่ข่อยกระซุก
เออ
กระตุกข่อยกระตุก
แมน
ไปปั๊มน้ำมันรถนี่ข่อยก็เป็นผู้ปั๊มได้บางไดหัน
เจนนี่คือตาหักแท้ว่าซั่น อ้าว คุยโทรศัพท์ยังคือดังเดี๋ยวนอทางนั้น สวัสดีทุกการต้อนรับนะครับผม จากมหาปอน
พี่น้องเอ้ยจะสิว่าจังได
สวัสดีคนดู 3,500 นะครับป้า
ทำปัญหา
ด ตีห้าละพี่น้องคือยังมีคนเบิ่งหลายให้กำลังใจ โตเกียวมิวสิคขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ <coughs> สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกผู้ทุกคน
ข่อยซ่อมรถจนว่าหัวหยองมันก็บ่ติด
สมรถจนหัวหยองว่าท่าน
เปลี่ยนรถตู้กับเพิ่นได้บ่นี่
เพิ่นว่างบ่ล่ะ ทุกคนน่ารักมากขอบคุณครับผมสู้ๆเด้อส่งกำลังใจให้ทุกคน ขอบพระคุณนะครับผม
เป็นสีสันของชีวิต สีสัน
อืม
ของครอบ
ก็ยังดีนะครับผมรถบ้านเสียอยู่บ่อไกลบ่อไกลนะครับผมถ้าไปเสียอยู่กลางตรงกลางป่า คือสีแม่นได้
โอ้ย
โอ้ย
ยากไง
โอ
มือมันคือเห้นียวดีแท้
ย
ดีที่ยังออกมาแล้วก็ตายโลดนะครับ บ่ไปเสียอยู่กลางดงกลางป่า มหาปอนกลับมาอังกฤษไวๆว่าซั่น
เนี่ยก็
กลับมาอังกฤษไวๆว่าซั่นมีคนคิดฮอดอยู่อังกฤษ
ก่อนสิกลับไปอังกฤษให้คอยกลับขอนแก่นให้ได้ก่อน
<laughs> เป็นกำลังใจให้สู่ขู่สู่คนเด้
เจ้าคิดเบิ่งว่า
อ
ตอนนี้เขากับไฟเวลาเสียอีกเป้าเนี่ยเจอกับ
ตั้งแต่รถ
โอ้ยข่อยสิเว้าติดน้ำเจ้าเลยนี่
ตั้งแต่รถตู้แท้ๆนี่ข่อยก็ยังบ่คันฮอดขอนแก่นอยู่เจ้าคิดว่าข่อยขึ้นเครื่องบินนี่ข่อยสิบ่ฮอดอังกฤษบ่เอา
อืม
มันสิบ่ไปตีอยู่ประเทศดูไบบ่
ดูจากอังกฤษว่าซั่นฮาแต่5 ทุ่มทางพุ่น ตะลิตนมหาปอนเด้ว่าซั่นเปิดรถตะลิตนคนเดียวว่าซั่น คนมันน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอ
มันน่าสงสารแท้ๆพี่น้อง
บ่คนมันบ่มีความรักเนาะ
สิเฮ็ดจังไดเนาะ
เขาบ่ชอบ
มันก็น่าสงสารนี่เด้อ
ก็สิได้หาหม่องอยู่หม่องเซานะครับผมคันจักหน่อยนี่แดดออกเด้นี่
อ้าวมันก็สิยากหยังกระดาษหนังสือพิมพ์กับปูไปนอนไปตัว
โอ้ย
จะไปยากจัง
นอนไปมันก็ยังรู้ว่า
เอ้ย
แม่นครับบ่
เขาก็โทรเอิ้นรถเทรลเลอร์มา เขาก็พากันโยกรถตู้ขึ้นรถเทรลเลอร์แม่นบ่ล่ะ ให้เขาขี่ไปส่งขอนแก่น
แม่น
เข้ามาได้ให้ดึก
แม่น
อ้าวจะไปคุยโทรศัพท์ดังเนาะ
ผู้ใดล่ะ
นอนบ่หลับว่าซั่น อยู่รอส่งกำลังใจให้น้องๆโตเกียวขอบคุณครับ
อย่าเฝ้าให้เจ้าเด้อทางนั้น
โทรศัพท์ดา แหลก
อย่าด่าผัวเด้มันบาป
ข้างหลังยังมีแรงเต้นอีก
ผู้ใดด่าผัวนี่บาปเด้
นี่ข้างหลังยังมีแรงเต้นนี่นี่นี่พี่น้อง
แต่ว่าอันไฟ
ผู้
นี่นี่
มันคือดังจิ๊ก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 เป็นตาย้าน
บ่าวเอวหวาน
เอ้ยมานี่
ผู้บ่าวแอวหวานเด้
เพิ่น
อทุกคน
สมพ่อคืออยู่นะครับเพิ่นมักเต้นเพิ่นมักเต้น เป็นนักร้องที่เสียงดีที่มักเต้น
เป็นนักร้องที่เต้นได้นิดหน่อย
สร้างแต่หนาก็สร้างแต่หนาก็สร้างเฮ็ดผมก็สิไปซ้อมเต้น
แม่น สร้างแต่งสร้างเฮ็ดผมก็เสียงดีพี่น้อง
สร้างเฮ็ดผมก็เสียงดีต้องไปสัมภาษณ์แล้ว
เออ แม่น
ต้องไปสัมภาษณ์อะไรให้ร้องเพลงให้ฟัง
คือเบื้องลึกๆแล้ว สร้างเฮ็ดผมเสียงดี อีหลี ก็เลย รับแต่คนร้องเพลงเป็นเลยนี่
ก็คือเอากุญแจก็คือเราเข้าห้องของห้องเดิมได้เลย
ข้างหลังก็ซ้อมเต้นรอเลย
เที่ยง
แม่นครับผมซ้อมเต้นรอเลย
ไม่ต้องไปเสียเงินอยู่ของอยู่น้ำ
เราก็นั่งเก็บไป
ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่าน
อืม
พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานโตเกียวมิวสิค ได้นะบัดนี้
ขนของนั่งแก๊ปไป
อืม
สันติพัฒน์
เดี๋ยวแสดงครับว่า
รอเด้อค่ะมหาปอนมาสั่น
ป้าโถ
อืม
ขนาดนั่งอยู่ข้างถนนยังรอเอา
คนมันตาหักเนาะ
คนตาหักเนาะ
อืม
ตั้งแต่นาเดชน์ยังสิทธิ์
เออ
ไปเก็บของเดี๋ยวไปโรงแรม
ไปเลยนะ ไปกับใครอ่ะ
นั่งเก็บไป
ตอนนี้สรุปแล้วนะครับผม
ไปน้ำเจนกันเลยก่อนส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวแวะกินข้าวแป๊บนึงได้ไหม
ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงแรมที่เดิมนะหมอ อ๋อ กำลังจะไปโรงแรมนะครับผม พุ่นละมีรถพุ่นละครับรถได้ก็จังสิได้ขึ้นรถอีกรอบหนึงนะครับผม
ผู้ใดอยู่น้ำไอ้โซเฟอร์
เราประสานเหลืองช่างเลยไอ้เดี๋ยวบอกดูตรงนี้
เปิดมาไงปั๊ม
ต้องมีคนอยู่น้ำเหล้าเนี่ย
เปิดปั๊มเที่ยวยังเปิดเนาะ
ปั๊มเชี่ยวครับปั๊มเชี่ยว
เพราะว่าถ้าว่ามีคนอยู่น้ำเหล้ามันก็ ถ้าบ่มีผู้ใดอยู่เดี๋ยวไปอยู่
บอกล้ารับเลยจ้า อยู่เป็นกำลังใจให้ ทุกคน ขอบคุณครับ FC จากเกาหลีจ้าว่าซั่น